ลงที่หน้าผากก่อน ให้ใครเห็นหน้าก็เมตตา แล้วก็นึกถึงไว้ พูดไปก็เป็นเงินเป็นทอง พูดไปใครก็เชื่อ พูดไปใครก็รัก แล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกอย่าลืมห้ามถุยน้ำลายลงโถส้วมนะคะ ข้อเดียว เพราะว่าการที่เราลงนะหน้าทองจะมีลงสาลิกาลิ้นทองด้วย ถ้าเราไปบ้วนน้ำลายลงส้วม มันจะเป็นการคายของดีออกจากตัวเรา ของก็จะหลุดทันที คนลงนะจะมีกฎมากกว่าคนสักยันต์ น้ำมันว่านนี้จะไม่ทำให้เกิดสิวนะคะ เป็นการเปิดทรัพย์ เปิดเสน่ห์ณจังงานตามจุดต่างๆ สาริกาพุทธาปานียะเอ็นดู สาริกาพุทธาปานียะเอ็นดู แลบลิ้นออกมาเลยค่ะ พูดไปเป็นเงินเป็นทอง พูดไปดังจิต พูดไปดังใจ กลืนลงไปเลย เงินทองจงมา ลาภยศจงมา พุทธคุณจงมา พุทธังธัมมังจงมา แบมือทั้งสองข้างนะคะ ลงที่ฝ่ามือเพื่อเสริมในเรื่องของทรัพย์แล้วก็การเงิน ลงหน้าทองไปก่อน แล้วรอบหน้าหนูมาสักลายมือนะ เพราะว่าเส้นลายมือหนูสวยอยู่ แต่ว่ามันขาด มันยังมาไม่สุด มันก็เลยทำให้ติดขัด แบมือไว้เลยนะ ตั้งสมาธินะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลงของและ ให้นึกถึงแต่สิ่งที่ดี ให้นึกถึงโชคถึงลาภ นึกถึงกิจการการค้าการขาย นึกถึงคนที่เรารัก นึกถึงครอบครัวของเรา แล้วก็เอ่ยนึกถึงพระลักษณ์หน้าทองนะคะ ในใจนะ นะเมตตาโม นะโมพุทธายะ นะยะอินดี พุทธาปานียะเอ็นดู สาริกา พุทธาปานียะเอ็นดู นะเมตตาโมนะโมพุทธายะนะยะอินดีพุทธาปานียะเอ็นดูสันกาพุทธาปานียะเอ็นดู พูดไปดั่งจิต พูดไปดั่งใจ เงินทองจงมาราบยศจงมา พุทธคุณจงมา พุทธังธัมมังจงมา นะมามีมามหาราภาอิติพุทธสะพุทธนังวาปัฏฐังวา เอหิเอหินะมามีมานะมามีหัน บารมีจงเปิด โชคลาภจงเปิด พุทธคุณจงเปิด พุทธังธัมมังจงเปิด บารมีจงมา โชคลาภจงมา พุทธคุณจงมา พุทธังธัมมังจงมา นะมามีมามหาราภาอิติพุทธสะพุทธนังวาปัฏฐังวา เอหิเอหินะมามีมานะมามีหัน เปิดเงินเปิดทอง เปิดโชค เปิดลาภเปิดกิจการการค้าการขาย เปิดความร่ำรวยนะมามีมามหาราภาอิติพุทธสะพุทธนังวาปัฏฐังวา เอหิเอหินะมามีมานะมามิหัน ข้าพเจ้าขอทำการครอบพระลักษณ์หน้าทองให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา ขอบารมีพระลักษณ์หน้าทองจงเปิดเมตตาให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา เปิดการงาน เปิดการเงิน เปิดโชค เปิดลาภเปิดกิจการการค้าการขาย เปิดความร่ำรวย เดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนหนุนดวงนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ให้หนูกล่าวตามอาจารย์นะ เป็นการหนุนดวงชะตาสะเดาะเคราะห์ แล้วเดี๋ยววันนี้จะมีจุดเทียนหนุนดวงด้วย หนูจะได้จุดเทียนหนุนดวงด้วย พนมมือตั้งสมาธินะคะ เดี๋ยวพูดตามอาจารย์นะ